ลงทุนครั้งเดียว เก็บเกี่ยวกำไรตลอดกาล ต้องขออภัยที่รบกวนเวลา แต่ผมจะใช้เวลาไม่กี่นาที ที่อยากจะบอกสิ่งมหัศจรรย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ในเรื่องของการสร้างรายได้ ถ้าคุณเปิดใจ อาจสร้างรายได้หลักล้านบาท ด้วยการลงทุนเพียงครั้งเดียวไม่เกิน สี่ร้อย บาท ภายในเวลาหนึ่งปี คุณอาจจะไม่เคยพบเจอสิ่งนี้มาก่อน เพราะเพิ่งเริ่มเปิดตัวเมื่อต้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคิดว่าคุณคงเคยได้ยินคำว่าเงินสกุลดิจิทัล สิ่งที่อยากจะบอกกับคุณ คือ ถ้าคุณลงทุนเงินสกุลดิจิทัล กับแพลตฟอร์มอัจฉริยะเพียงครั้งเดียวไม่เกิน สี่ร้อย บาท คุณจะรับรายได้อย่างต่อเนื่องแบบไร้ขีดจำกัด เพียงแค่คุณแนะนำเพื่อน หรือคนที่รู้จักให้ลงทุนเช่นเดียวกับคุณเพียงสองคน คุณก็รับรายได้เท่ากับที่คุณลงทุนไป คุณอาจไม่ต้องทำอะไรอีก นอกจากรอรับรายได้ที่จะเกิดขึ้น หากทุกคนแนะนำชักชวนต่อเพียงคนละสองคนเท่านั้น หากทุกคนที่เข้ามาลงทุนใช้เวลาสองสัปดาห์ในการแนะนำชักชวนคนเพียงสองคน จะส่งผลให้คุณมีรายได้ประมาณ เจ็ด ล้านบาทภายในเวลาหนึ่งปี แต่หากแนะนำชักชวนมากกว่าสองคน รายได้ของคุณจะยิ่งทวีคูณขึ้น สิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่วันนี้มันเกิดขึ้นแล้ว ลงทุนฝากเงินสกุลดิจิทัลบนบล็อกเชนครั้งเดียวเพียง สี่ร้อย บาท แค่คุณแนะนำสองคน ก็ได้ทุนคืน หลังจากนั้นคือกำไร ไม่ใช่งานขายสินค้า แต่เป็นการลงทุนในเงินสกุลดิจิทัลบนบล็อกเชน ที่คนทั่วโลกให้ความสำคัญ และจะมีบทบาทอย่างมากในอนาคต เงิน สี่ร้อย บาท ไม่ทำให้คุณจนลง แต่จะทำให้คุณรวยขึ้น อะไรคือเงื่อนไขที่จะทำให้คุณมีรายได้อย่างมหัศจรรย์ ผมสามารถไขข้อสงสัยให้คุณได้ ขอบคุณครับ